ฉันตื่นเต้นเออปกติเนี่ยทุกงานเลยที่ร่วมงานกับฟรีนเบคไม่ว่าจะงานไหนคือตื่นเต้นทุกงาน แล้วด้วยความที่เราไม่ได้ร่วมงานกันระยะเวลาหนึ่งพอสมควรพอเจองานนี้ก็แบบเฮ้ยมันตื่นเหมือนหัวใจมันเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมชอบฟรีนเบคมาตั้งแต่ได้เคยมีโอกาสร่วมงานกันตั้งแต่แรกแล้วแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราจัดอีเวนต์เกี่ยวกับแบบสีผมเกี่ยวกับอะไรต่างๆเราก็นึกถึงน้องฟรีนเบคอะนะคะว่าน้องเคยทำสีผมฟาเกอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบ happy เราก็เลยรู้สึกว่าคนที่ happy กับตัว product เราแล้วเขาใช้ product ของเราจริงมันรู้สึกอินมันรู้สึกเข้าถึงวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เราอะร่วมงานกับทางท็อปนะคะ ซึ่งสาขาที่เรามาในงานเนี้ก็คือเป็นสาขาเซ็นทรัลเวสต์เกตนะคะ ก็ท็อปอยากจะมีงานที่ชื่อว่า First and Shine นะคะ แล้วก็ในแต่ละวันก็คือจะมีเซเลบมีดารานะคะมาซึ่งบูธของฟาเกอร์เนี่ยก็ได้มีโอกาสมาออกบูธด้วย แล้วปกติสินค้าฟาเกอร์ก็มีวางขายอยู่ในท็อปอยู่แล้วนะคะห้าสีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็น packaging ใหม่แล้ว มีทั้งกลุ่มสีผมนะคะ แล้วก็มีตัวบำรุงผมนะคะก็คือไฮดราแล้วก็ยังมีเป็นกลุ่มแชมพูปิดผมขาวด้วยใด ๆ จะออกบูธแล้วเรายังมีกิจกรรมร่วมกับแฟนๆ ที่เป็น first spender หรือว่าเป็น lucky fan นะคะ ในการแบบร่วมเขาเรียกว่าอะไรซื้อสินค้าครบเอามาจับรางวัลหรือว่าที่ยืนคุยกับน้องๆนะคะเป็นแฟนจีนเขาบอกว่าทำไมฟาเกอร์ไม่ไปแบบไปขายที่จีนมั่งไปเปิดตัวที่จีนมั่งอะไรอย่างเงี้ยคือก็ได้รับฟัง feedback จากน้องๆมาพอสมควรนะก็ต้องขอบคุณแฟนๆทั้งในประเทศแล้วก็ international fan ด้วยนะคะ